ให้ในอัตรา
ท่านประธานคะ
5%
ประท้วงค่ะ
ร้องกี้ก่อนได้ไหมครับ
ขอประท้วงท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะ
อะไรนะเดี๋ยว
ท่านวิโรจน์ไม่รู้สี่รู้แปดค่ะท่านประธานคะ
จบแล้วครับกี้
เมื่อวานนี้ในปัญหาของการอภิปรายของวิโรจน์ก็คือว่าเขาใช้คำศัพท์ที่คนทั่วไปไม่ทราบว่ามันแปลว่าอะไร คือตอนแรกที่คุณวิโรจน์บอกว่าทำไม ไม่ตะโกนว่า กี้กี้ไปเลยขนาดในสภาเขายังไม่ get กันเลยฮะพอเขาไม่ get เขาก็เลยคิดว่านี่วิโรจน์เนี่ยด่าใครอะไรอยู่ยังไงผิดปกติจังเลย ทุกคนก็เลยงงว่าให้ตกลงแล้วมันคืออะไรไอ้กี้กี้เนี่ยคือเมื่อวานนี้พอวิโรจน์ตะโกนคำว่าทำไมไม่ตะโกนกี้กี้เลยอ่ะ คือคนอื่นเขาไม่ได้ดูไอ้การ์ตูนมด X Super One หรือซูเปอร์ฮีโร่อะไรของญี่ปุ่นไง ผมเองเนี่ยผมทันได้ดูเฉพาะคาเมนไรเดอร์มด X ตัวสุดท้ายที่ผมดูอ่ะคือ V9 ไม่มีอะไรที่ทำให้ผมเศร้ามากเท่ากับการที่ผมไม่ได้ดู V10 คือแบบ ชั่วร้ายที่สุด ชั่วร้ายที่สุด ผมอยากจะร้องไห้ ช่วงเวลาที่ผมมีความสุขในชีวิตที่สุด คือช่วงเวลาที่ผมได้ดูมด X Super One แล้วผมไม่เข้าใจเรื่องกี้กี้บ้าบอคอแตกทั้งหมดนี้ แต่เดี๋ยวผมจะไปเพื่อให้ตัวเองเข้าใจ แต่ว่าผมขอย้ำเรื่องนี้ก่อนเพราะว่า เฮ้ยรายการนี้มันคือ bullshit ของผม ผมจะพูดอะไรจากตรงนี้เนี่ยผมพูดจากใจ ช่วงเวลาในชีวิตของผมที่ผมมีความสุขที่สุด คือช่วงเวลาที่ผมได้ดู V9 V9 เนี่ยแหละฮะที่มันมีมือไฟฟ้าที่มันมีมือหิมะ นี่แหละฮะ ที่ตัวร้ายมันคือไอ้งูเกงกองเนี่ยนะฮะ นั่นแหละ ที่มันมีฉากที่ พระเอกเนี่ยมันได้นั่งรับประทานแกงกะหรี่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ แล้วสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตจิตใจของผมที่สุด จนถึงบัดนี้นะ คือการที่ผมไม่ได้ดู V10 ผมไม่มีวันสมานแผลนี้ V9 คือชีวิตจิตใจของผม การที่ผมไม่ได้ดู V10 เนี่ยนะฮะ ผมไม่มีวันลืม นะฮะแล้วก็ผมดู V9 แล้วมันจบที่ V9 แล้วนั่นคือความเศร้านะครับทั้งที่ V10 มันคือทุกอย่างที่ผมรอดู ให้จบด็อกเตอร์ให้ได้เป็นนายกไม่สมานแผลที่ชีวิตจบที่ B9 เนี่ยมันไม่มีฮะมันไม่มี คือในสมัยวัยเด็กเนี่ยผมดูการ์ตูนเยอะแยะมากมายหนึ่งในการ์ตูนที่ผมดูแล้วก็ได้ปรัชญาทางความคิดและได้ความรู้ ซึ่งมีส่วนที่ทำให้ผมมีสติในหลาย ๆ เรื่องเนี่ยนะฮะก็คือ อิคคิวซังนะฮะ อิคคิวซังเนี่ยตอนเด็ก ๆ ที่ผมดูทางไทยทีวีสีช่อง3เนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งมีประโยชน์ทางความคิดต่อผมอย่างมาก ผมไม่แน่ใจว่าเด็กสมัยนี้ได้ดูอะไรกัน แต่ว่าผมดูอิคคิวซังตอนเด็กแล้วก็เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์มากสำหรับตัวผม โอเค ไปเรื่องกีกี้ที่ผมไม่เข้าใจวิโรจน์จริง ๆ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยเขาพูดถึงสิ่งนี้แล้วผมคิดว่ามันเป็นเสียงที่สัตว์บางประเภทจะต้องออกเสียงอย่างเงี้ย ผมคิดว่าพูดถึงม้าอะไรเงี้ยม้าซึ่งอยู่ในคอกจะต้องตะโกนคำว่ากีกี้ซึ่งเมื่อวานนี้ผมนั่งคิดเมื่อวานผมคิดลึกมากนะเพราะว่าตอนที่วิโรจน์ใช้คำว่ากีกี้แล้วผมคิดว่าวิโรจน์ ลักขณาอดิศรพูดถึงม้าเนี่ยผมอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาเนี่ยในสมองของผมเนี่ยก่อนจัดรายการก่อนไลฟ์วันนี้เนี่ยผมนึกถึงไอเดียที่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสสซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ในแต่ละพรรคการเมือง ซึ่งบริหารเหมือนบริษัทเอกชนอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้เป็นม้าในคอกนะฮะคือในเมืองไทยมันมีเรื่องคอกเรื่องม้าจริง แต่ว่าคนที่เป็นม้าเนี่ยไม่ใช่สส และคอกเนี่ยก็ไม่ใช่พรรคการเมือง คือมันเป็นการใช้ม้ากับคอกและจ็อกกี้ในการเทียบกับเรื่องของการเมืองการปกครองเนี่ยใช้ได้ แต่ว่าคอกเนี่ยไม่ใช่พรรคการเมือง ม้าไม่ใช่สสคือมันมีคอกมีม้าจริง เปรียบเทียบใน comparative politics structural governance ในเมืองไทยเนี่ยเอาเรื่องคอกและเรื่องม้ามาพูดถึงได้ เอาเรื่องจ็อกกี้มาพูดถึงได้ อดีตผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญยังเคยพูดเองเลย เรื่องม้าเรื่องคอกเนี่ยแต่ว่าสสในพรรคการเมืองซึ่งบริหารเหมือนบริษัทเนี่ยไม่ใช่ม้าในคอก ม้าในคอกในการเมืองการปกครองในไทยมีจริง มีจริง มีคอกมีม้าจ็อกกี้มีหมด แต่มันไม่ใช่พรรคการเมืองและนักการเมืองสสไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ตอนที่วิโรจน์ใช้คำนี้ผมก็คิดว่าเฮ้ยทำไม สรุปคือมันไม่ใช่อะไรทั้งหมดนั้น มันเป็นเรื่องของการ์ตูนญี่ปุ่นที่ไม่ใช่เกี่ยวกับมด X Super One ที่ผมเกือบร้องไห้เมื่อกี้นี้ ก็คือว่าในเพจดูการ์ตูนอย่างแมวแมวเนี่ยนะฮะ เคยมีการโพสต์ถึงสิ่งที่เรียกว่า Shocker Combat Men ก็คือสมุนของช็อกเกอร์หรือลูกกระจอกในตำนานของ Mask Rider หรือ Kamen Rider ใครที่เป็นแฟนคลับของ Mask Rider หรือ Kamen Rider คงไม่มีใครไม่รู้จักลูกสมุนวายร้ายที่แต่งกายด้วยชุดดำทั้งตัว และก็ชอบร้องว่ากีกี้ไม่ใช่กี้กี้เหรอ กีกี้เหรอ ทำไมมันละเอียดขนาดนี้วะ manager สรุปมาว่าอย่างนี้ สมุนช็อกเกอร์กีกี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่หลายคนรู้จักกันมากที่สุด โดยเป็นลูกกระจอกที่สังกัดช็อกเกอร์ในคาเมนไรเดอร์ซึ่งมีตำแหน่งต่ำที่สุด และเป็นกลุ่มที่กระจอกอ่อนที่สุด รู้จักกันมากที่สุดก็คือเป็นสมุนช็อกเกอร์เป็นช็อกเกอร์ Combat Men มีหน้าที่ในการต่อสู้ มีเอกลักษณ์ตรงที่เครื่องแบบที่สวมสีดำปกติเกือบทั้งตัว ยกเว้นส่วนปากและดวงตา และก็มีลวดลายโครงกระดูกบนลำตัว ซึ่งดูแล้วตลกมากกว่าน่ากลัว และมีเอกลักษณ์ตรงเสียงร้องที่มักจะร้องว่ากีกี้ I like this word กีกี้ทุกครั้งความจริงมีเครื่องแบบหลายแบบนะฮะ แตกต่างตรงที่หน้าที่ภารกิจ และก็มีเครื่องแบบช็อกเกอร์ที่เป็นผู้หญิงแถมเซ็กซี่อีก โอเค เดิมทีในสมุนช็อกเกอร์เป็นมนุษย์ที่ถูกล้างสมอง จนกลายเป็นหุ่นเชิดไร้ความรู้สึกนึกคิด เพื่อให้ภักดีกับองค์กรช็อกเกอร์ที่มีเป้าหมายครอบครองโลก โอเค หน้าที่ของสมุนช็อกเกอร์หลักๆ คือทำงานทุกอย่างในองค์กรอ๋อผมเข้าใจละสงสัยเวลาที่พรรคประชาชน เขาหาเรื่องนินทาสสพรรคอื่น เขาใช้วิธีการบอกว่าพวกนี้ทำตัวเหมือนสมุนช็อกเกอร์ โอเค แต่หน้าที่หลักของสมุนช็อกเกอร์คือทำงานทุกอย่างในองค์กร ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ เป็นข้ารับใช้หัวหน้าใหญ่ เหล่ามนุษย์ดัดแปลง และเป็นศัตรูแก่ไรเดอร์ มันเป็นงานหนักแถมไม่มีเงินเดือน วันหยุดให้อีกต่างอย่างไรก็ตาม สมุนแทบพึ่งพาอะไรไม่ได้เลย เพราะพลังของมันเพียงแค่สามารถเอาชนะมนุษย์ทั่วไปได้เท่านั้น เอาเข้าจริงๆ ถ้าเอาสมุนไปสู้กับคนแก่กับเด็ก แบบตัวต่อตัวไม่รู้จะชนะหรือเปล่าด้วยซ้ำคือมันสู้กับคาเมนไรเดอร์ไม่ได้นะฮะทำให้ส่วนใหญ่มักจะจับกลุ่มเป็นหมู่มากกว่านะฮะถ้ามามากอาจจะพอไหวโอเค คือสู้กับคาเมนไรเดอร์คนเดียวในตัวต่อตัวไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ไรเดอร์ไม่บาดเจ็บ ข้อมูลของ Japan Media Studio ในปี 2020 ระบุว่าในซีรีส์ Tokusatsu ลูกกระจอกสมุนช็อกเกอร์มักจะถูกออกแบบให้มีลักษณะตลกขบขันด้วย แล้วก็จะร้องว่ากีกี้พร้อมทำท่าประหลาดก่อนที่จะหายไปพร้อมกับควันดำหลังถูกโจมตีความน่าสงสาร และความตลกของพวกเขาทำให้เกิดความรู้สึกผสมผสาน ระหว่างการเอ็นดูและน่าสมเพชมันคือน่าสงสารด้วย มันไม่ใช่น่ารังเกียจคือกีกี้มันออกมา มันตะโกนกีกี้เสร็จ พอมีควันดำขึ้นมามันก็เละแล้ว คือมันสู้อะไรไม่ได้ มันเป็นสมุนซึ่งไร้ประสิทธิภาพพูดง่ายคราวนี้ในยุคปัจจุบันเนี่ยเสียงกีกี้และภาพลักษณ์ของลูกกระจอกไม่อาจถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา มันกลายเป็นมุกตลกและสัญลักษณ์ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงในโซเชียลมีเดียอย่างแพร่หลาย ซึ่งสะท้อนว่าคำนี้ยังคงเป็นที่รู้จักในหมู่แฟนๆรุ่นใหม่ แม้แต่คนที่อาจจะเกิดไม่ทัน เท่าที่ผมเช็คดูเนี่ยนะฮะวิโรจน์ ลักขณาอดิศรเนี่ยคงได้ดูคาเมนไรเดอร์เหมือนผม แต่หลายคนในสภาซึ่งวัยเดียวกันเนี่ยเขาไม่ได้ดูนะฮะเขาไม่ได้โตมาด้วยการดูจิปาสะด้วยการดู V9 V10 หลายคนเขาโตมาด้วยการดูอย่างอื่น ซึ่งเผลอๆสร้างสรรค์กว่าที่คนที่ดูคาเมนไรเดอร์ได้ดู บางคนถึงขั้นเปรียบเทียบกีกี้กับชีวิตจริง โดยมองว่าพวกเขาเป็นตัวแทนของตัวคนเล็กๆ ที่พยายามทำหน้าที่ของตนเอง แม้จะดูไร้ค่าในสายตาของคนอื่นอันนี้หนึ่งเพราะว่ากลายเป็นว่าพอวิโรจน์ใช้เมื่อวานนี้กีกี้ก็เลยเป็นคำซึ่งมีนัยยะในแง่ลบ ซึ่งในปัจจุบันกีกี้มันถูก rebrand ให้เป็นคำซึ่งมีนัยยะในแง่เหยื่อของระบบหรือแมงเม่า